เต่าทะเลเลย โอ้โหมันว่ายน้ำขาเป็นแบนใช่ไหม เออมันว่ายน้ำเลย
อาปาชายุ
ครับ ฮะ
ชายุ
เออ เต่าทะเล
เต่าทะเล อาปาเต่าว่ายน้ำ
เต่าว่ายน้ำเลยขามันแบนๆใช่ไหม
ขามันเป็น
อืม
เด็กอาปาเด็กก็ขึ้นได้
เออขึ้นได้เลยโอ้มีฟิตปลาว่ายเยอะเลย
เออ พิษ อาปาเต่าเต่านอน
เต่าปิ้งเหรอวะเต่า sleeping เหรอ
เออเต่า
เต่ามันจะไปหาอะไรกินไหมไปหาอาหารกินไหม
อาปานี่มันอะไรอ่ะ
เต่าทะเลเหมือนกันไง
มีจะสีเขียว ทำไมอยู่ ทำไมอยู่ข้างบนไม่อ่ะเอ้ามีคนว่ายน้ำ
หืม เอ้ามีคนว่ายน้ำด้วยโอ้โหไปให้อาหารเต่าทะเลไหม
ให้อาหารเต่าทะเลเอ้าคนเนอะ
เออหลายคนเลยเยอะจัง อืมหืม
เออ ดู อาปานี่มัน อาปาดูปาก
เออดูปากมันเต่าทะเลดูปากมัน
อาปาดูปาก
ปากมันกินอะไร ปากมันงับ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 เลยเหรอมันกินอาหารอยู่อ่ะมันกินข้าวอยู่ไหม หืม
มีตา
มีตาด้วยเต่าทะเลมีตาขามันจะแบนๆใช่ไหมเต่าทะเล
ขา ขามันเป็นเป็น
เท้ามันแบนๆต่อเต่าหลังตุงเหรอ
อันนี้เป็นเต่า
อืมเป็นเต่าเลยหลังกระดองเต่า นี่เขาเรียกกระดองเต่า ว่ายไปแล้วบินไปแล้วบินไปในน้ำทะเลเลย โอ้โห เต่าทะเล ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสด เต่าทะเลอยู่นะครับ
อาปา
ครับ
อาปานี่มันปลาอะไร
เขาเรียกว่าปะการัง ปะการังมันก็มีหลายแบบปะการังอะ โอ้โหฟิตปลาเยอะเลยปลาทะเลมีทั้งสี orange มีทั้งสี purple เลยฮะ อันนี้ปลาการ์ตูนปลานีโม่
ปลามีมาปลาการ์ตูน
เออ ปะการังใต้ท้องทะเล
ปลามีโม
ปลานี่โหม
เออ นี่มันปลาอะไร เมื่อกี้เห็นปลาอะไร
ครับ ปลาก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่ามันปลา
นี่นี่มัน
อ๋อ
นี่มันปลาอะไร
มีลายลายด้วยใช่ไหม
มีปลาใหญ่ๆ
เออ มีลายๆด้วย
นี่มันปลาอะไรอะ
อันนี้ปลาเทวดา
ปลาเทวดา ปลาเทวดาเป็นของเล่น
เป็นของเล่นอ๋อ เหมือนของเล่นที่มีที่บ้านใช่ไหม
ใช่
อืม โอ้โหปลาเยอะเลยปลาทะเล
ปลาทะเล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 
โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าเบิกบานสดใส
อาปามี
อาโฮว่ายน้ำไป
อาปา อาปาทะเลมีฉลามด้วย
เออ ใช่ มีช้างฉลามด้วย
เออ นี่มัน อะไรอะ นี่มันอะไรอะ
เออ ตัวอะไรเนี่ย
นี่มันตัวอะไร
เออ แปลกดีนะตัวเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
ปลามีโม
นีโม่อีกแล้ว
อาปาอันนี้เรียกอะไรอะ
เขาเรียกปะการัง
ปะการัง
เออ มันมีหลายแบบปะการังอ่ะ มันก็มีหลายสายพันธุ์ปะการัง
เออ ก็กี่ก็กี่ไม่อยากเรียกก็กี่
โอเคนะครับ วันนี้รายการ Heart of Sport มาถ่ายทอดสด ในพิพิธภัณฑ์ปลาทะเล มีหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Heart of Sport ให้ถึง 1,000 คนด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ จิกกรี